สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิก f อซเปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะสวัสดีค่ำคืนวันอังคารที่9สิงหาคม2565ค่ะเพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะและเป็นกำลังใจให้แอดขอให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวาทางหุ้นสามลัดดาวโจนค่ะหุ้นสามลัด,ดาวจนคืนนี้เราไปเริ่มกันที่ หุ้นอังกฤษค่ะหุ้นอังกฤษคืนนี้แอปเปิลไฮรูดหกค่ะแอปเปิลไฮรูดหกค่ะเจาะเม็ดเดียวให้หกสามค่ะเจาะเม็ดเดียวให้หกสามค่ะไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นเยอรมันค่ะหุ้นเยอรมันคืนนี้แอปเปิลไฮรูดหกค่ะแอปเปิลไฮรูดหกค่ะเจาะเม็ดเดียวให้หกสามค่ะเจาะเม็ดเดียวให้หกสามค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นรัสเซียค่ะหุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูดหกค่ะแอดเปิลให้รูดหกค่ะเจาะเม็ดเดียวให้หกสี่ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้หกสี่ค่ะไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะหุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกห้าค่ะแอดเปิลให้ รูด7ค่ะแอดเปิลให้รูด7ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้74ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้74ค่ะสมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น VIP รอบโลกให้ทักแชทมาได้นะคะที่ Facebook เปิ้ลเมืองลาดค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแอดเปิ้ลให้ขอให้สมาชิกทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คืนนี้แอปเปิลขอให้สมาชิกรวยๆเหงงๆปังๆมีตังใช้กันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ